ก็วันแม่ ลูกก็ต้องมาแอ่วหาแม่นะจ๊ะ เออ ดีอกดีใจ๋ได้หันหน้าลูกหน้าเต้าเน่อหนานเน่อ ลูกเอาสตางค์หื้อเน่อ มันก็บ่ปอนักเต้าใดนะแม่ บ่าเดี่ยวนี้มันมีนี่ 500 เนาะ
เออ ยินดี ยินดีนะลูก 100 200 300 400 500
ลูกจะปิ๊กก่อนเน่อ
นะ ป่ะ ป่ะ เดี๋ยวแม่ไปส่งป่ะ
ลูกไปก่อนเน่อแม่เน่อ
ไอ้หนาน เดี๋ยวก่อน ไอ้หนานลูก แล้วมึงมีสตางค์ใจ๊ก่อนี่เหรอ
จะว่ามีก็มี จะว่าบ่มีมันก็บ่ปอมีเต้าใดอะแม่
เออ แล้วมึงมี มึงเอาไปเหีย แม่มึงก็ตึงมี กิ๋นผักไม้ไส้เครือนี่ แม่มึงก็ตึงอยู่ได้ละเน่อ บ่ต้องห่วงแม่อะ
มึงเก็บไว้ใจ๊เต๊อะ แม่เก็บไว้ใจ๊เต๊อะเน่อ
เอาไปเติมน้ำมูกน้ำมันเนาะ ลูกเนาะ
เอาอี้ แม่มีสัก 2,500 ก่อ แม่มีสัก 2,500 ก่อ
หา หา
2,500
หา 2,500 กะลูก
แม่นละแม่
โอ้ 2,500 2,500 2,500 เออ เอ้ย อ่ะ ลูก ลูก เออ เออ นะ ไอ้ อ่ะ
<laughs> ขอบคุณครับแม่ 2,500 เนาะแม่เนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วเน่อแม่เน่อ
2,500 เงินเดือนคนเฒ่าบ่เหลือแล้ว โอ้ย